Salut tout le monde สวัสดีค่ะทุกคน J'espère que vous allez bien หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ ตอบคำถามวันนี้ค่ะ หนูทำบัตร 10 ปีรอบที่ 2 แล้ว ถ้าจะต่อ 10 ปีรอบที่ 3 จะต้องใช้ A2 ไหมคะ เช็คข้อมูลจากเว็บไซต์ servicepublic.fr ค่ะ มันเขียนไว้อย่างนี้ค่ะ นี่ carte de résident permanent date d'étranger en France ก็คือเป็นแบบวีซ่าถาวรสำหรับคนที่อยู่ในฝรั่งเศสนะคะ เป็นข้อมูลที่อัปเดตเมื่อวันที่ 12 October ปี 2022 นะคะ มันเขียนไว้อย่างนี้ค่ะ Cette carte vous est systématiquement proposée si vous avez déjà obtenu deux cartes de résident consécutives. คือสำหรับคนที่มี titre de séjour carte de 10 ans นะคะ มา 2 รอบติดต่อกันแล้วเนี่ย เวลาการขอครั้งต่อไปเนี่ย เหมือนว่าแบบมันก็จะได้เป็น titre de séjour permanent หรือว่า carte de résident permanent เลย แต่มันก็มีเงื่อนไขอยู่ค่ะ นั่นก็คืออันนี้นี่เองค่ะ นี่เลยตรง si nécessaire, déclaration sur l'honneur bla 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 สรุปแล้วคือ การที่จะเข้าหลักเกณฑ์ที่จะขอ carte de résident permanent เนี่ย ไอ้บัตรวีซ่าถาวรเนี่ย ก็จะต้องมีdiplôme ภาษาฝรั่งเศสในระดับ A2 ค่ะ ถ้ายังไม่เคยแบบว่าโชว์มาก่อน คือเมื่อก่อนเนี่ยกฎหมายรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดนะคะ มันจะเปลี่ยนมาตั้งแต่ปี 2018 ที่ว่าในการขอบัตร 10 ปีเนี่ย จะต้องมีผลสอบภาษาระดับ A2 ทีนี้เนี่ย คนที่ขอบัตร 10 ปีก่อนหน้านั้นอ่ะ มันก็จะยังไม่ต้องโชว์ผลภาษาระดับ A2 นะคะ ก็คือแค่แต่งงานครบ 3 ปี อยู่ฝรั่งเศสครบ 3 ปี ก็สามารถที่จะมีสิทธิ์ขอบัตร 10 ปีได้ แต่อันนี้นะคะ บางเขต บาง préfecture แล้วก็บางอำเภอ mairie เนี่ย เขาจะมีสัมภาษณ์ค่ะ เล่าประสบการณ์ตัวเอง ตัวเองเนี่ยก็ได้บัตร 10 ปีแบบที่ไม่ต้องยื่นผลภาษา A2 ค่ะ แต่ที่เขตอีแม่นะคะ เขตวาร์ โดนสัมภาษณ์ 2 รอบค่ะ ที่ préfecture หนึ่งรอบ คำถามที่ préfecture เนี่ยโดนประมาณ 10 ข้อ แล้วเขาก็เออโอเค แล้วเขาก็ให้รอประมาณ 1 เดือน อีก 1 เดือนถัดมาทาง la mairie แถวบ้านนะคะ เขาก็เรียกไปสัมภาษณ์ อันนี้เต็มๆเลยค่ะ 30 ข้อ แต่เราไม่ได้เป็นคนเขียนนะคะ จะมีคนสัมภาษณ์เราหนึ่งคน อีกคนนึงนั่งจดอยู่ข้างๆนะคะ แล้วทีนี้อ่ะกลับมาตรงบัตรเนี่ย บัตรพำนักแบบถาวร วีซ่าถาวร ขอเรียกว่าวีซ่าถาวรแล้วกันนะคะ ที่สามารถอยู่ฝรั่งเศสได้เนี่ย อันนี้เนี่ยในกรณีของน้องนะคะ ถ้าสมมติว่ายังไม่เคยแสดงผลสอบ A2 ให้กับทาง préfecture เลย ในการขอครั้งต่อไปก็จะต้องมีผลสอบ A2 ค่ะ ทีนี้เช็คให้เพิ่มเติม สมมติอันนี้เป็นข้อมูลอ้างอิงจากเขตวาเขตที่แม่อยู่นะคะ ในการขอ carte de séjour อันนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบจะต้องทำนัดกับทาง préfecture เท่านั้น ทีนี้เนี่ยในกรณีของน้องอะค่ะก็ให้เช็คบนเว็บไซต์ของทาง préfecture ของน้องเองเนาะว่าทางนั้นเนี่ยเขาจะแบบใช้หลักเกณฑ์ยังไง ก็คืออาจจะให้ยื่นทางอินเทอร์เน็ตได้เลย หรือว่าอาจจะต้องแบบว่า prendre rendez-vous ก็คือทำนัดเพื่อที่จะเข้าไปยื่นเอกสาร หรือว่าอย่างอันเนี้ยเนี่ยทำนัดแต่ว่าให้ส่งเอกสารทุกสิ่ง jingle bell ทางไปรษณีย์เนาะแล้วก็อันนี้ค่ะที่บอกว่ามันเนาะสำคัญก็คือนี่แหละ อันเนี้ยทางเขตวานะคะเขาเขียนเอาไว้เลยค่ะว่าถ้าจะขอเป็นแบบบัตรพำนักถาวร ก็จะต้องมีภาษาระดับ A2 นะคะ ถ้ายังไม่เคยยื่นมาก่อน แต่ถ้ามีแล้วก็ไม่ต้องยื่นเพิ่มยังไงแล้วก็ลองไปสอบเตรียมไว้ก็ได้อะค่ะเนาะจะได้เป็นแบบบัตรถาวรเลยก็ไม่ต้องทำอีกแล้วตลอดชีพนี้สามารถพำนักอยู่ฝรั่งเศสได้ อันนี้ขอบอกก่อนนะคะว่าเป็นข้อมูลที่อ้างอิงมาจากเว็บไซต์ servicepublic.fr แล้วก็จากเว็บไซต์ของ Préfecture du Var ก็คือเขตวานั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ยการพิจารณาหรือว่าการขอเอกสารเพิ่มเติมอาจจะขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่แต่ละเขต แล้วก็ดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่แต่ละคนก็ได้อันนะอย่างที่เคยเห็นมานะคะ จากที่มีคนมาแชร์ประสบการณ์เนี่ยบางคนนะคะก็ไม่ได้ต้องยื่นผลระดับ A2 บางคนบางเขตก็ต้องยื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายังไงเราก็ลองยื่นไปก่อนค่ะ ยังไงก็ขอให้โชคดีนะคะ บ๊ายบาย.